สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หมอหนิง Tarot Channel นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ก่อนชมคลิปวิดีโอนี้พิมพ์คำว่าโชคดีสุขสมหวัง เพื่อเป็นการเปิดพลังงานบางส่วนในตัวคุณนะคะ ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตนะ วันนี้เรามาดู Pick a Card ในหัวข้อ ใครอยากเข้ามาเป็นคู่ชีวิตคุณ คนโสดนะคะ เรามาดูไพ่สำรับนี้กันนะคะ Rainbow Tarot Rainbow นะคะ ไม่ใช่ Rainbow Tarot Tarot Rainbow ค่ะ ใครอยากเข้ามาเป็นคู่ชีวิตคุณ คนโสดคะ โอ้ โชคดีมากๆเลย 1 เหรียญ คนคนนี้อาจจะพาความโชคดีมาด้วยนะคะ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกโชคดี ค่ะ พลังงานตัวตนใบแรกของคุณนะคะ โอ้ The Magician คุณจะมีความพร้อมทุกๆอย่างเลยตอนนี้ Magician คือความพร้อม พร้อมที่จะเริ่มต้น พร้อมที่จะทำทุกๆเรื่องเลยค่ะ ทั้งความรัก การงาน การเงิน แล้วก็การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พลังงานใบแรกก็ดีเลยนะคะเนี่ย <coughs> ขอโทษนะคะ โอ้ อันนี้อยากออก โอ้ Justice พลังงานดีๆงั้นเลยค่ะ 4 ไม้เท้า จะให้มา ช่วงนี้คุณจะเป็น ไม่ใช่ <laughs> เอาใหม่ ตัวตนของคุณนะคะ ตอนนี้เป็นคนที่ เป็นพลังงานที่แบบอยากเริ่มอะไรใหม่ๆ พร้อมที่จะทำอะไรทุกๆเรื่อง และก็ประสบความสำเร็จด้วย ถ้าเป็นของสายงานคุณจะทำงานในเรื่องของความยุติธรรม ในงานเกี่ยวกับความยุติธรรม ความในเกี่ยวกับกฎหมาย เกี่ยวกับศาลอัยการอะไรเงี้ยค่ะ จะดีมากเลย แล้วก็เป็นพลังงานของความ เที่ยงตรงเที่ยงธรรม เป็น คนที่แบบ คุณในตอนนี้นะ คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรม มีความชัดเจนในทุกๆเรื่อง ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าอยากจะชัดเจนในความรักด้วย สี่ไม้เท้าคือการทำอะไรก็สำเร็จ ในเรื่องของความรักก็อาจจะได้แต่งงาน ช่วงนี้คุณ อาจจะมีเรื่องของความรักเข้ามาก็ได้ ใครที่ จะเข้ามาหาคุณนี่อาจจะเป็นคู่ชีวิตคุณเลยก็ได้นะคะ โอ้ Emperor เป็นพลังงานที่ เป็นความพร้อมมากๆอะค่ะ คุณช่วงนี้ทำอะไรก็สำเร็จทุกเรื่องเลย เป็นความพร้อม โอ้ ให้10เต็ม10เลยนะเนี่ย Queen of Pentacles เริ่มต้นทำอะไรก็ได้เงิน ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน การเงินการงานความรัก ความสัมพันธ์ก็ประสบความสำเร็จ ช่วงนี้คุณทำอะไรก็เพอร์เฟกต์ไปทุกอย่างเลยนะเนี่ย ถ้ารอในเรื่องของความรัก รอความชัดเจน คุณจะได้ความชัดเจน รอเรื่องของการเงิน การงาน การงานทำให้คุณได้เงินที่สำเร็จ หมายถึงว่าได้เงินก้อนใหญ่ มั่นคงในเรื่องของการเงิน อะไรที่เริ่มทำอะค่ะ ตอนนี้คุณทำได้เลย เพราะว่ามันจะสำเร็จในทุกๆเรื่องเลย เรามาดูพลังงานตัวตนของเขาคนนั้นกันนะคะ พลังงานตัวตนของเขาคนนั้น ที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตคุณ คนโสด พลังงานตัวตนเขาเป็นยังไงคะ Four of Pentacles เขาเป็นคนที่รักตัวเองมากๆเลย รักตัวเอง ชอบในความที่เป็นตัวเอง แล้วก็เป็นคนขี้เหนียวด้วยนะ สี่เหรียญ <laughs> หาเงินเก่ง แล้วก็เก็บเงินเก่ง เป็นคนที่รู้จักคุณค่าของเงินนะคะเนี่ย Devil Devil เป็นคนมีเสน่ห์ Nine of Wands เป็นคนที่ทุ่มเทในเรื่องของความรัก ทุ่มเทในทุกๆเรื่องค่ะ ตอนนี้อาจจะมีการมุ่งมั่นทุ่มเทในเรื่องหน้าที่การงานก็ได้ค่ะ เป็นคนที่แบบว่าทำอะไรทำจริงจังหนักเอาเบาสู้ ทำอะไรต้องทำแบบว่า เกินร้อย Six of Pentacles เป็นคนจิตใจดีค่ะ ชอบช่วยเหลือทำบุญ หมายถึงว่าชอบมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบทำบุญ ชอบทำทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ให้ใจคน Two of Swords บางครั้งเขาอาจจะไม่มั่นใจตัวเอง กลัวกับสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่มั่นใจตัวเอง ยังเป็นคนที่ยังไม่มั่นใจตัวเองเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขามีพลังงานอะไรที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ที่เขาอยากเข้ามาเป็นคู่ชีวิตคุณนะคะ เขามีพลังงานอะไรคะ โอ้ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ Eight of Swords ยัง เหมือนติดกับอะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะในเรื่องของระยะทาง น่าจะเป็นชาวทางไกลหรือเปล่า หมายถึงว่าอยู่ห่างกันรักต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน หรือมีความต่างกัน คุณกับเขาอาจจะมีความต่าง อาจจะต่างในเรื่องของภาษาก็ได้ ต่างชาติต่างภาษา หรืออาจจะต่างศาสนา หรืออาจจะเป็นคนต่างวัยก็ได้ค่ะ Emperor โอ้ ขึ้นมา ไพ่ของคุณกับเขาคล้ายๆกันเลย มีความพร้อม เป็นคนมีอำนาจบารมี เป็นคนที่มีออร่าในตัวเอง ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ เป็นคนที่ มียศศักดิ์อะค่ะ หมายถึงว่ามีอำนาจอะ ทำงานอาจจะเป็นใหญ่เป็นโตก็ได้ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะ ทำงานในหน้าที่สูงอะค่ะ ทำงานบริษัทก็จะเป็นเจ้านายเป็นบอสอะไรงั้นอะ โอ้ มีคนนับหน้าถือตาเยอะ Nine of Pentacles เป็นคนที่ สถานการณ์ของเขา เขาอยากมามอบ commitment มา หมายถึงว่า ถ้าเขาทำอะไรรักใครรักจริงและรักแบบมั่นคง Ace of Cup ถ้าเขารักใครก็จะรักเดียวด้วย มีความรักแบบล้นใจให้คนเดียว เขาเป็นคนยังไงอีกคะ เขาจะมาในชีวิตคุณ เขาจะมายังไงอีกคะ เขาจะรักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข ให้ความรักแบบไม่มีเงื่อนไขเลย คุณอยากทำอะไรก็ได้ตามใจคุณทุกอย่าง มีแต่สิ่งดีๆมอบให้ Eight of Pentacles เขาจะใส่ใจในรายละเอียดของความรักทุกๆเรื่องทุกๆอย่าง ค่อยๆเติมเต็มในความรัก จาก1ถึง100อย่างเงี้ยค่ะ Strength เขาจะยอมคุณ <laughs> ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะยอมคุณ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะแบบ เขาจะทนุถนอมคุณเลยค่ะ เหมือนไข่ในหินอะไรประมาณนั้นเลย จะปกป้องคุณ จะรักครอบครัวมากๆเลย เขาอยากมีครอบครัวด้วยแหละ ถ้ารักใครก็คือมองถึงครอบครัวเลย ไม่แค่เล่นๆน่ะ แล้วก็ จริงจังในความรัก แล้วก็จะมองว่าถ้าเขารักใครคนนั้นจะต้องเป็นเนื้อคู่เขา เขาถึงจะรักและทุ่มเทอย่างจริงจัง แล้วก็จะรักแบบว่า เขาจะรักมากๆเลย เหมือนคลั่งรักเลยประมาณเนี้ย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงในใจเขาตอนนี้คะ โอ้เขารู้สึกว่าคุณนะเป็นคนเลอค่า เป็นคนที่แบบ เห็นคุณค่าในตัวเอง มีอะไรที่ เป็นคนเฉิดฉายอะค่ะ รักตัวเอง มอบสิ่งดีๆให้ตัวเอง รู้สึกว่าคุณโปรไฟล์ดีมาก สวย รู้สึกว่าคุณมีออร่าในตัวเองอยู่ด้วยแล้วก็อบอุ่น อยู่ด้วยแล้วแบบสบายใจอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนเขาโชคดีเมื่อเจอคุณอะ เห็นคุณเป็นเหมือนพระอาทิตย์อะเป็นเหมือนความอบอุ่น ความสว่างไสวในตัวอะไรเงี้ยค่ะ อ๋อ นี่อยากบอก สองใบเลยเหรอ โอ้ เป็นคนมีเสน่ห์ เขาเห็นคุณเป็นคนมีเสน่ห์ น่าหลงไหล มีความแบบลึกลับในตัวเอง แล้วก็มี ความมั่นคงเหมือนกับ มั่นคงในหน้าที่การงานการเงินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีคนมา ชอบคุณเยอะ เขารู้สึกว่า เขามีคู่แข่งด้วย สามถ้วย สามถ้วย เขาน่าจะมองเห็นคุณเป็นทั้ง เป็นเหมือน เรียกอะไรอ่ะ เป็นความสุขอะค่ะ อยู่ใกล้แล้วมีความสุข เหมือนได้เฉลิมฉลองอะไรแบบเนี้ย อยากมีงานเฉลิมฉลอง ไม่อยากเป็นแค่เพื่อนแล้วอะ รู้สึกเขาไม่เห็นคุณเป็นเพื่อนแล้วนะ คุณกับเขาอาจจะเคยรู้จักกันนะคะ อาจจะมาจากทางเพื่อนก็ได้ อาจจะเจอกัน อยู่ในสายงานเดียวกัน แล้วก็ไม่อยากเป็นแค่เพื่อนแล้ว อยากเป็นเนื้อคู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนี้ค่ะ เขาราศีอะไร ใครคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ เป็นคู่ชีวิตคุณคนโสดราศีอะไรคะ ราศีกุม ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ ราศีมังกร ค่ะ ค่ะก็ประมาณ4ราศีนี้นะคะ อาจจะเป็น4ราศีนี้ที่เข้ามาในชีวิตคุณนะ คนโสด เรามาดูกันว่า เขาจะเจอกับไม่ใช่เขาจะเจอ คุณคิดยังไง คุณคิดยังไงกับเขาคะ เอาสำรับนี้ดีกว่า คุณคิดยังไงกับเขาคะ โอ้ คุณคิดว่าอยากสานต่อในความสัมพันธ์ อยากพูดคุย Six of Pentacle รู้สึกดีๆกับเขาอะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนจิตใจดี ชอบให้ความช่วยเหลือ จิตใจเมตตาอะไรเงี้ยค่ะ อยากมอบความรักให้เขาเหมือนกันนะเนี่ย อยากเริ่มต้นความรักครั้งนี้ รู้สึกมีแรงปรารถนา The World คุณเห็นเขาเป็น <laughs> คุณเห็นเขาเป็นว่า อาจจะเขาเป็นคนต่างชาติด้วย คุณเห็นเขาแบบว่า โลกทั้งใบเห็นแต่เขาคนเดียวอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ ในช่วงนี้นะ ถ้าคุณได้เจอกัน คุณคิดกับเขาแบบนั้น Three of Swords อาจจะแบบ เจอกันแล้ว จี๊ดจี๊ดในหัวใจเลยประมาณนั้น มีความรู้สึกเลยอ่ะ อ๋อ นี่อยากออก เหมือนคุณ ภูมิใจในตัวเขาถ้าเวลาเห็นเขาอ่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนเฝ้ามองเขา แอบส่องเขาอยู่ก็ได้ แต่ติดอยู่บางเรื่องคุณอาจจะมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจกับเขาสักเรื่องหนึ่ง หรือคนคนนั้นเขาอาจจะอยู่ต่างที่กับคุณ อาจจะอยู่ทางไกลก็ได้เป็นรักทางไกล ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขากับคุณเจอกันยังไงคะ เขากับคุณเจอกันยังไง อาจจะเจอในที่ทำงานก็ได้ค่ะ น่าจะเจอกันในที่ทำงาน ที่ทำงานก็ได้ที่บ้านก็ได้ อาจจะเขามาจากทางเพื่อนก็ได้ค่ะมาบ้านคุณอะไรเงี้ย มากับเพื่อนเขาเอ้ยมากับเพื่อนคุณ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หรือคุณอาจไปเริ่มต้นทำงานที่ไหนเริ่มต้นทำงานใหม่แล้วเจอเขาในที่ทำงานหรือ เพื่อนคุณอาจจะพาเขามาก็ได้ค่ะ พาเขามาสังสรรค์ที่บ้านแล้วเจอกันก็ได้ หรืออาจจะเป็นครอบครัวพามาเจอ เขาเห็นคุณเลอค่ามากๆตอนเจอกัน หนึ่งเหรียญ พอเขาได้เจอคุณเขารู้สึกเลยว่าคุณเป็นคนโชคดีเขาอะเป็นคนโชคดีที่เจอคุณเขามองเห็นคุณเป็นผู้หญิงเลอค่าสง่าสวย น่าจะเจอกัน ที่บ้านหรือที่ทำงานนี่แหละค่ะสองที่ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณคะ จักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณคะ เอาใหม่เอาใหม่ ใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณคนคนนี้จักรวาลอยากบอกอะไรคะKing of Wands อยากบอกว่าจักรวาลบอกว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆเขามาจริงจัง เขามาเพื่อต้องการ commitment Two of Swords คุณต้องเลือก Five of Wands เอ้ยถูกแล้วค่ะ Five of Wands คุณต้องเลือก อาจจะมีเรื่องจุกจิกให้คุณด้วยQueen of Cups The World จักรวาลบอกว่าคุณ น่าจะต้อง เลือก เขาอ่ะ เพราะว่าถ้า เหมือนว่าถ้าคุณไม่เลือกเขาอาจจะมีเรื่อง วุ่นวายอะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่ง หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณเลือกเขา เขาจะให้ความปกป้องคุ้มครองคุณได้ เขาจะมาให้ความรักแบบทนุถนอมคุณนะคะ เขามองเห็นคุณเป็น Queen of Cup เป็นผู้หญิงที่แบบ น่าเอาใจใส่น่าทนุถนอม แล้วก็ เป็นเหมือนโลกทั้งใบเลย The World ประมาณว่าอย่ากลัว คุณอย่ากลัวกับความรักครั้งนี้เลย คุณชัดเจนกับมันเถอะ สิ่งที่คุณมองไม่เห็นน่ะ ไม่ใช่ว่า เหมือนกับที่คุณเคยผ่านกับความรักไม่ดีมาอะไรมาเนี่ยค่ะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ ความรักครั้งนี้ มันโอเค มันเหมือนโลกทั้งใบของคุณ เขาจะปกป้องคุณได้ อาจจะมีเรื่องยุ่งยากบ้างอะไรบ้าง แต่มันจะผ่านไปได้ เนี่ยค่ะ ใต้สำรับได้ King of Cup เขาจะมอบความรักให้คุณเอาใจใส่คุณดูแลคุณได้ ให้คุณออกมาจากคอมฟอร์ตโซนตัวเองซะ คุณจะเจอความรักที่รายล้อม หมายถึงว่าเติมเต็มในความรักให้คุณ คุณจะได้เริ่มต้นกับความรักที่ดีๆ แล้วก็เจอกับครอบครัวที่สุขสมหวังเหมือนที่คุณรอคอย ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณได้เลือกเขาว่าคุณจะเป็นQueen of Cup อะ เป็นความรักที่มั่นคง ค่ะ เดี๋ยวขออีก3ใบนะ สรุป3ใบ ทำไมถึงมีสองดาบ โอ้ย ทำไมถึงมีสองดาบคะ ต้องตัดสินใจ สองดาบสองเหรียญ balance ในความสัมพันธ์ คุณกับเขาคือคู่กันนั่นแหละ คุณกับเขาเอากันและกันออกจากหัวไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณเหมือนความรัก infinity อะค่ะ มีกันและกัน คนคนนั้นน่าจะเป็นชาวต่างชาติแน่ๆเลย Chariot ต่างชาติต่างภาษาต่างวัย ต่างศาสนา มีความต่างอะค่ะ เป็นคนที่มีความต่าง คุณกับเขาน่าจะเป็นคู่กันอะ Infinity คือความรักไม่รู้จบ ขอให้คุณ มั่นใจตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเลือก มันเป็นสิ่งที่ดี ในช่วงนี้คุณทำอะไรก็ดีค่ะ ความรักคุณน่ะ คุณตัดสินใจยังไงก็จะได้คนที่ดีค่ะ เนี่ยค่ะ ไพ่ของการแต่งงานมันขึ้นมาตั้งแต่ หัวคลิปต้นคลิปแล้ว ความสำเร็จสมหวัง เริ่มสิ่งไหนก็สำเร็จ ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแค่ความเชื่อของแต่ละบุคคล อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กด ติดตาม เป็นไปได้ช่วยอย่าข้ามโฆษณานะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ หมอหนิง Tarot สวัสดีค่ะ